บรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างเออมีแฟนๆคลับแบบบรรยากาศนี้มันหายห่างห่างห่างหายไปสักพักแล้วเนาะ
อืม
อืม
ก็ถือว่าเป็นการเปิดปีใหม่นะครับผมกับการเขาเรียกว่าเปิดช่วงท้ายปีเนาะเพื่อที่จะ
ส่งท้ายปีเขาเรียกว่าส่งท้ายปีเข้าสู่ปีใหม่ของเรา
ส่งท้ายปี ใช่แล้วก็มาบวงสรวงกับเรื่องนี้ครับ Boy Never Smile ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องราวที่อีกหนึ่งเรื่องที่เราตัดสินใจรับเล่นเพราะว่ามันน่าสนใจแล้วมันเป็นการเปลี่ยนรูปแบบ
ครับ
วันนี้ได้มาบวงสรวงก็ถือว่ามาเอาฤกษ์เอาชัยกันหน่อย
ครับ
นะครับผมจะได้แบบว่าปังๆเนาะเดี๋ยว on air ช่วงเมษาด้วยช่วงวันเกิดคิมด้วยก็เลยแบบว่าตั้งใจมากครับกับการบวงสรวงในครั้งนี้
ใช่ใช่ ใช่แล้วบรรยากาศวันนี้ก็ค่อนข้างดีมากด้วยของเรื่องของสภาพอากาศ
ใช่โห
สถานที่แล้วก็บรรยากาศที่อยู่ด้วยกันวันนี้มันรู้สึกว่าทุกอย่างมันดูเป็นใจหมดเลยแล้วก็เลยคาดหวังว่าการถ่ายทำซีรีส์เรื่องนี้เนาะก็คงจะราบรื่นแล้วก็ขอให้ทุกอย่างมันเป็นใจให้กับเราด้วยนะครับ
อืม อืม
ค่ะแล้วเหมือนกับว่าบทเรื่องนี้เราได้เปลี่ยนเปลี่ยน character ใหม่ด้วยค่ะ คือ มันเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือ อย่างหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมาของทั้งพี่คิมมอนและคอปเตอร์เนี่ยคือหลาย ๆ เรื่องเนี่ยมันก็จะมีความเป็นแบบติด comedy เนาะ
เป็น comedy
ติด comedy อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเล่นในแนวแบบ cartoonist หน่อย ๆ แต่ว่าพอมาเรื่องนี้เนี่ยพอเราเริ่มคุยแนวทางกันหลังจากที่เราถ่ายทำ pilot กันเสร็จปุ๊บทุกคนทั้งทางทีมงานของ Meta One ช่องวันสามสิบเอ็ดเองหรือว่าทีมนักแสดงเองเนี่ยแล้วก็รวมถึง
ครับ
acting coach เนี่ย
ครับ
เขาเล็งเห็นว่าเขาอยากจะพลิกบทบาทให้มันลึกขึ้นให้มัน deep ขึ้นให้มันเข้มข้นขึ้นเขาอยากให้เรื่องนี้เนี่ยมีความเป็น realistic ที่สุดเท่าที่จะทำได้ในในส่วนของการแสดง แต่ว่าใน part ของเนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีความเป็นแฟนตาซีผสมเข้าไป
มามันมีความ magic นะแต่ว่าเป็นความ magic ที่ที่ทาง
ใช่มีความเป็น magic หน่อย
acting coach ทางผู้กำกับเองเนี่ยเขาตีความว่า อยากจะให้มัน real
ๆใช่ครับ
อยากไม่อยากให้มันเป็นการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นก็เลยน่าสนใจมากๆครับเราถึงขั้นไปเรียน
ใช่ครับ ถูกต้อง
acting เพิ่มเติมเกี่ยวกับความเรื่องเกี่ยวเขาเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
เรื่องความ real อ่ะ
เรื่องความ real คือคือเป็นเรื่องแรกที่พวกเราเวิร์กช็อปกันจริงจังมาก แล้วก็ทำการบ้านกันอย่างหนักมาก
อืม
เพราะว่าด้วยความที่สไตล์มันเปลี่ยนไป แล้วก็ character เนี่ยมันมีความลึกขึ้น แล้วก็เป็น character ที่ เราก็ไม่เคยได้สัมผัสมุมมองอะไรแบบนี้ของการแสดงมาก่อน
อืม ครับ
ทำให้เราต้องทำการบ้านกับเรื่องนี้หนักมากในการ
ครับ
work ในการสร้างตัวละครขึ้นมา ในการทำที่เขาเรียกว่าในการสร้างตัวละครนี้ให้มันจริงที่สุด ให้คนดูเชื่อว่าตัวละครนี้มีชีวิตจริงในโลกจริงๆ อันนี้คือการบ้านและโจทย์ที่สำคัญที่เรากำลังเผชิญกับมันอยู่ครับ
ครับ
แล้วแล้ว character เนี้ยค่ะมันมีเสน่ห์ยังไงที่ทำให้แบบเออแฟนๆเราต้องมาดูเรื่อง
ผมว่าของพี่คิมก่อนเลย มีเสน่ห์มากเลย
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้มันมี pilot ออกมาแล้วครับแล้วก็ตัวละครสิงหาเดิมเนี่ยก็จะเป็นแบบว่าหนุ่มเอ่อ หนุ่มต่างจังหวัด อยู่บ้านบ้านทุ่งบ้านนาแล้วทีนี้ก็จะแบบว่า
ใช่
เล่นใหญ่ๆหน่อยแบบตลกตลกหน่อยอะไรอย่างเงี้ยพอ pilot มันออกมาใช่ไหมแล้วผมก็ไป รายการหนึ่ง แล้วผมก็ไปให้สัมภาษณ์นะครับว่า
อ่า
เฮ้ยบอลผู้จัดนะครับผมมีเรื่องไหนติดต่อเข้ามาว่าผมอยากเล่นบทมาดแมนใช่ไหมทีนี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยเหมือนจะเห็นครับเขาก็เลยทำการแก้บทใหม่อะไรใหม่หมดเลย
อ่า
ให้ผมเนี่ยดู smart มากขึ้น ดูแบบว่าไม่ไม่ติดเอาฮาแล้วอะไรเงี้ยเป็นสายเข้มๆขรึมๆนักเลงนักเลงหน่อยอะไรอย่างเงี้ยเพราะงั้นสิ่งที่ให้ติดตามในตัวผมก็คือการเปลี่ยนไปของตัวผมนั่นแหละครับผมจะเล่น
ใช่
ขรึมโหดได้ไหมอืม
คือมันมีทั้งความขรึมความโหดและที่สำคัญคือตัวละครของสิงหาเนี่ยมันเป็นตัวละครจากอดีตที่เข้ามาสู่เรื่องราวในปัจจุบันทำให้ความมาดของมันที่แบบต้องคงอยู่อ่ะและการเอาตัวรอดใน ยุคปัจจุบันที่มันโผล่มาเนี่ย มันจะเป็นไปยังไงอันนี้คือเสน่ห์ของตัวสิงหาเลยแล้วก็ส่วนของตัวกันเนี่ยคือจริงๆผมก็ได้รับเล่น
อืม
character ในในส่วนของแบบความเหวี่ยงความแบบว่า เป็นแบบวัยรุ่นแบบว่าขี้เหวี่ยงมาหลายๆเรื่องแล้วแต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นอีกมิติหนึ่งแล้วมันจะเป็นคนที่เอ้ยมันไม่ได้เหวี่ยงแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกมีความสุขกับชีวิตที่มันอยู่นะตอนนั้นมันเลยทำให้เป็นชื่อเรื่องว่า Boy Never Smile
มันคือข้างในอะเนาะ
มันคือข้างในที่มันไม่ยิ้ม
มันคือข้างในที่มันไม่ยิ้ม
เพราะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันก็จะเป็นมันมันมันก็คงจะแบบว่าสำรวจเกี่ยวกับสภาพจิตใจของตัวละครเป็นหลักนะครับว่าเอ๊ะเหตุผลใดทำไมตัวละครนี้ถึงไม่ยิ้มและเหตุผลใดที่ตัวละครอย่างสิงหาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ต้องมา
แล้วในเรื่องนี้ค่ะมันจะมีฉากหวานๆให้แฟนๆได้ติดตาม
ตามสูตรซีรีส์วายครับต้องมีอยู่แล้ว
มันจิ้นขนาดไหนมันแบบอุ่นๆไหม
ตามสูตรซีรีส์วายครับต้องมีจิ้นอยู่แล้ว
มี love scene ไหมคะพอดีอยากเห็น love scene
ตามสูตรซีรีส์วายอันนี้ตอบไม่ได้ครับ ตามสูตรการสัมภาษณ์ด้วยรอดูในซีรีส์นะครับผม
จริงๆแล้วมัน มันไม่ต้องห่วงเรื่องนั้นแหละครับผมถือว่าเป็นจุดแข็งของพวกเราด้วยนะเราทั้งค่อนข้างจะมีความภาคภูมิใจหรือพี่คนเดียววะ
เออมัน
ผมพูดเดียวแล้วกันนะผมผม
เอาพี่พี่พูดพี่พูด
ผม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 ว่าผมภูมิใจในพวกการเล่น ฉากเอ่อเข้าเข้าคู่เข้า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 พระเนาะ
อ่า
เรารู้สึกว่าแบบว่าเป็นอะไรที่เรามีความสุขเพราะว่าเข้ากับน้องแล้วมัน
อ่า
อยู่กันมานานอ่ะมันสบายใจเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ถ้ามีขึ้นมาเนี่ยทุกคนก็รอติดตามนะครับรับรองว่าดีแน่นอน
คือส่วนตัวผมมองว่าคือไอการที่มันจะมี love scene หรือว่าซีนจิ้นใดๆก็แล้วแต่เนี่ยถ้ามันเป็นไปสอดคล้องกับเรื่องที่ดำเนินไปแล้วมันสมเหตุสมผลและทำให้เรื่องดำเนินต่อไปอ่ะเออมันก็ดีที่จะมีอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าบางเรื่องเนี่ยผมมองว่าถ้ามันไม่ได้แบบว่าส่งผลอะไรมากมายแต่ว่าแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เรื่องเดินอ่ะถึงมันไม่มีแต่ถ้าเคมีนักแสดงแบบแล้วเขาเล่นกันดีเขาเล่นกันได้อ่ะมันก็อาจจะเป็น way ที่ดีที่สุดอะไรเงี้ยผมก็ว่าคิดว่ารอติดตามดีกว่าครับใน
อันนี้เชิงวิเคราะห์เชิงวิเคราะห์
เชิงเชิงเชิง นี่เลยเชิงพูดเลย
อ่าเชิง
เออไม่วิเคราะห์ด้วย
เชิงเขาเอาเชิงเขา
เชิงเชิงเขาเชิงทะเลชายทะเลอ่ะ
เออ ไม่มีเชิงทะเลมีแต่เชิง
อ่ะ
ติดตามได้ที่ไหนคะ
เขา
อะไรนะครับ
ติดตามได้ที่ไหนคะ
ติดตามนะครับผมก็สำ
คิมมอนจุดดีเจครับ
ครับผม ตี ccopter ครับนั่น ไอ จี พี่ สำหรับซีรีส์ Boy Never Smile นะครับผมก็ทุกคนสามารถติดตามได้ทางช่องวันสามสิบเอ็ดนะครับผมก็จะ on air ในช่วงเดือนเมษาปีหน้านะครับผมหรือว่าถ้าเทปนี้ออกไปออกออกเลยป่ะวันนี้ผมสัมภาษณ์เสร็จเราเทปออกเลยป่ะ
ออกเลยออกเลย
ปีหน้าครับ
เขาเขาเอาขนุนผมไปแล้วอ่ะ สัมภาษณ์นานนะ
โอ้
ดูดิไม่มีเหลือแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้กินทองหยิบทองหยอดส้มกล้วยแล้ว
เสียใจเลยอ่ะ
ฮะ
นี่ไงแม่เก็บไว้ให้แล้ว
แม่เขาบอกว่าให้เอามากินได้เลยตอนนี้สัมภาษณ์อยู่กินได้เลย
ไม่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 รอเล่นโอเคมีคนเอาให้เอาต่อครับต่อ
ต่อต่อมีคนเอาให้แล้ว
ต่อขอโทษครับขอโทษครับ
แล้วพี่ๆสองคนค่ะร่วมงานมันกันมานานแล้วอย่างเงี้ยแบบเออตลอดตลอดระยะเวลาที่ร่วมงานกันมาค่ะแบบมันเป็นยังไงบ้าง
ระยะเวลา ครับ
อ๋อเอาผมก่อนดีกว่าครับ
ครับ
ผมรู้สึกว่าทำงานกับคอปเตอร์แล้วผมสบายครับคือผมทำงานง่ายคือจริงๆแล้วเนี่ยด้วย part งานแสดงผมอะผมเป็นคนที่ไม่ได้แสดงเก่งอะไรมากครับแต่ว่าผมใช้วิธีการรับ react จากจากคู่แสดงเพราะฉะนั้นเนี่ยคู่แสดงสำคัญมากครับการที่มีคอปเตอร์เป็นคู่แสดงด้วยทำให้ผมแสดงดีขึ้นด้วยครับยังไงก็ขอบคุณคอปเตอร์ที่แสดงคู่กันเพราะงั้นผมสบายใจทุกครั้งที่แสดงคู่กับคอปเตอร์ครับ
ไว้ผมสิพี่
มันต้องไหว้ด้วยเหรอ
ขอบคุณไง อ๋อเราเราเล่นเราเล่น
ขอบคุณครับอ่ะขอบขอบคุณครับ
ครับครับเสียไว้ ครับผมในส่วนของผมเองก็ทำงานกับพี่คิมมันมันรู้ใจกันหมดแล้วมันมันเข้าขากันคือในใน part ของการทำงานนี่คือแบบ เรื่องการต่อบทอะไรต่างๆนานาเนี่ยคือเรารู้สไตล์กันอยู่แล้วเรารู้จังหวะกันอะไรกัน
อืมอืมอันนี้สำคัญ
มันทำให้การทำงานเนี่ย
อืม
มันมันค่อนข้างง่ายมากเลยไม่ใช่แค่เรื่องของ
อืม
ผลงานการแสดงนะในการทำงานอื่นๆไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สไตล์กันอะไรกันหมดแล้วมันเลยทำงานกันง่ายมันเลย blend กันนะครับค่อนข้างที่จะแบบ ก็ไม่รู้ว่าถ้าสมมุติว่าเราต้องไป blend กับคนอื่นมันจะ smooth เท่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้น่าจะเป็น ข้อดีของการที่เราทำงานมาด้วยกันหกปีอะครับ ครับมัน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  perfect ครับ
มัน flow มัน flow อืม
มันโฟ
แล้วเหมือนเราค่ะเป็นคู่จิ้นวายยุคแรกๆเลยอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่า
ยังมีพี่คิดพี่สิงโตที่เขามาก่อนพวกเรา
แรก
เอาเป็นเป็น
ยังมี พี่ไว้ยังมีกัปตันที่เขามาก่อนพวกเรา
เฮ้ย เราเราลองฟังคำถามสิอาจจะดีขึ้น
อ่า
ๆเออคือเราเป็นคู่จิ้นที่แบบโด่งดังมา
มาระยะหนึ่งแล้ว
มาระยะหนึ่งครับ
ระยะนึงแล้วแบบเรารู้สึกไงว่าแบบเออวงการซีรีส์วายตอนนั้นกับตอนนี้ค่ะมันแตกต่างกันยังไง
เอาสบายแล้วเปิดโต๊ะเลยพ่อ
แตกต่างกันมากครับแล้วก็ เอ่อปัจจุบันอ่ะผมเรียกว่าซีรีส์วายเป็น mainstream แล้วกันของอุตสาหกรรมบันเทิงประเทศไทย
เยี่ยม ประเทศไทย
บ้านเราเป็นตั๋วเบิกทางของหลายๆคน
ตั๋วเบิกทาง
อ่าพูดพูดตามตามตามตรงนะมันเป็นตั๋วเบิกทางสำหรับหลายๆคนที่เข้ามาตามหาความฝันในวงการบันเทิงและตอนนี้เนี่ยมีพื้นที่รองรับ
เออ อืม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 จริงจริง อืม จริงจริง อืม
เยอะมากๆก็ดีใจสำหรับอุตสาหกรรมนี้ที่แล้วก็เห็นแล้วแหละว่าผลงานในปัจจุบันเนี่ย
อืม ขนาดนี้เติบโตอืม อืม
ก็เหมือนกับมีการแข่งขันกันมากขึ้นเนาะแต่ละเรื่องแข่งกันทำดีขึ้น production ยิ่งใหญ่ขึ้นบทเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆมีมาให้เห็นตลอดก็ย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับเรื่องสมัยเราตัวเองตอนนั้นเนี่ยก็ต้องบอกตามตรงแหละว่า
อืม
production ในสมัยนั้นก็ไม่ได้สามารถสู้สมัยนี้ได้ทุกอย่างตอนนี้มันพัฒนาขึ้นหมดแล้วครับเราก็
ครับ ครับ
สิ่งที่เราทำได้ดีที่สุดในฐานะการเป็นนักแสดงครับก็คือต้องปรับตัวตามให้เขาให้ทันทุกคน
ถูก
ใช่เราก็ต้องพัฒนาศักยภาพตัวเราไปให้มันเท่าทันกับบท
อืม จริง
ให้มันเท่าทันกับยุคสมัยเท่าทันกับ
ครับ
production ทุกๆอย่าง
ครับ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ของคนดู
ครับ
นะครับ พอมีซีรีส์เยอะๆ มีอะไรเยอะๆ เป็น mainstream ขึ้นมาเนี่ย เพราะงั้นทุกอย่างเนี่ยของซีรีส์เองก็ต้อง up ยกระดับไปด้วยนะฮะรวมถึงเรื่องนี้เองก็จะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ยกระดับ พวกเราอีกหนึ่งขั้นเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
อันนี้ทำเป็นผลงานเพลงบ้าง
ครับ
ครับผม
เออเร็วๆนี้จะมีผลงานเพลงแบบให้
ใช่
ใช่ บี เค ซี
บี เค ซี เอส บี ไฟว์ ครับผมก็เป็นผลงาน
ครับ
unit แยกของวง SBFIVE นะครับ ประกอบไปด้วยบาสคิมแล้วก็คอปเตอร์ครับ
ครับผม
ก็เป็นเพลงมีชื่อเพลงแล้วเนาะ
มีเขาเหงาได้ไง วันนั้นพวกพี่ๆก็ไปทำข่าวกันนี่ครับ อ่าใช่ไหม
มีเขาเหงาได้ไงครับ
มีเขาเหงาได้ไงครับ
ตอนนี้ก็ เอ็ม วี ก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเหลือประมวลผลแล้วก็น่าจะได้ปล่อยเร็วๆนี้แล้วครับผม
ถ่ายเสร็จแล้ว ปล่อยเร็วๆนี้อาจจะเป็นอาจจะเป็นนะครับคาดว่าปีหน้านะครับก็คือต้นปีเลยก็คือเปิดมาไม่นานทุกคนก็จะได้ทั้งดู
ต้นปีหน้า อ่า
เอ็ม วี ทั้งดูพวกเราเอ่ออาจจะมีแสดงเปิดไหมไม่รู้พูดไว้ก่อนนะครับผมอาจจะมีอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีงานให้ทุกคนไปเจอกันในวันเปิดตัวพวกเรานะครับ ก็มีเขาเหงาได้ไงนะครับผมก็
ดี
ได้ได้ได้
ฝากมีเขาเหงาได้ไงนะครับแล้วก็คือ เอ็ม วี เนี้ยความพิเศษก็คือเราได้พี่เติร์ดทิลลี่เบิร์ดครับมาเขียนเรื่องราวให้แล้วก็มีทีมงานร่วมกับที่เราทำงานมาด้วยกันค่อนข้างยาวนานและในในส่วนของ
หลาย
part เพลงนะก็คือพี่ชู่ของเรา
ครับ ครับผม
นะครับผมส่วนเรื่องแบบว่าส่วนร่วมในตัวเพลงเนี่ยพวกเราสามคนกับเพลงนี้ก็ค่อนข้างเต็มที่เนาะเรา
มาก
เรามีการให้ความเห็นต่างๆนานาอะไรเกี่ยวกับเพลงตลอดเวลาอัปเดตเพลงกันตลอดเวลาอยู่แล้วครับยังไงก็ฝากพี่ๆด้วยนะครับก็พอเพลงปล่อยไปแล้วเนี่ยก็ฝากทุกคนดาวน์โหลดในทุกสตรีมมิ่งนะครับผมที่ปล่อยนะครับผมฝากพี่ๆสื่อทุกคนดูใน YouTube นะครับผมวันละสักประมาณร้อยรอบไม่เกินนะครับ
นี่ นี่ฝากสื่อปั่นวิวเหรอ
ใช่พี่
โอ้โห คุณมาสุดว่ะ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มันมันไม่มีอะไรต้องอายแล้วพี่
เยี่ยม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 
ใช่ครับ
สมกับการเป็นอะไรนะที่เขาใช้คำว่า
ช่วง ช่วงนี้ T-Pop เขาคึกคักไง
เขาใช้คำว่าเขาใช้อะไรนะ ดั้งเดิมอะไรนะ รุ่นเก่า
อะ
รุ่นเก่า
รุ่นรุ่นเดอะรุ่นเดอะ
รุ่นเดอะเออ
ช่วงนี้ T-Pop เขาคึกคักเราก็อยากจะคักคึกบ้าง
สมว่าเป็นรุ่นเดอะ เอออยากไป
ครับ
T-Pop กับเขามั่งไป
อยากไป T-Pop ด้วย
เต้น body wave อืม
โอเคค่ะ